อุโบสถ มีความสำคัญดุจหัวใจของวัดวาอาราม เพราะเป็นสถานที่ร่วมแสดงความสามัคคีของภิกษุสงฆ์ ในการร่วมกันรับฟังพระปาติโมกข์ในทุกกึ่งเดือน เพื่อทบทวนพระวินัย ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบไว้แก่สงฆ์ทั้งปวง อุโบสถ ยังเป็นที่กำเนิดขึ้นแห่งเหล่าพุทธบุตร ดังมีพระพุทธบัญญัติไว้ ซึ่งสถานที่อื่นไม่อาจกระทำได้ ดังนั้นอุโบสถ จึงนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง อุโบสถในประเทศไทย พบหลักฐานว่าเริ่มมีในสมัยสุโขทัย แต่มีเพียงซากไม่มากนัก ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนต้น อุโบสถมีความสำคัญขึ้นกว่าเดิม แต่ยังน้อยกว่าวิหาร ในสมัยอยุธยาตอนกลางและตอนปลาย อุโบสถมีความสำคัญมากขึ้น จึงทำให้ขนาดใหญ่และรูปแบบเปลี่ยนแปลงไป ในสมัยรัตนโกสินทร์มักสร้างอุโบสถขนาดใหญ่ มีรูปแบบแตกต่างกันออกไป ตามขนบนิยมและแบบอย่าง วัดบางวัดได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศมาผสมผสาน ส่วนอุโบสถในท้องถิ่น ก็มีรูปแบบและลักษณะเฉพาะทางศิลปะที่แตกต่างกันไป ปัจจุบันเรียกอุโบสถตามฐานะของวัด คือพระอารามหลวงเรียกว่าพระอุโบสถ วัดราชเรียกอุโบสถหรือโบสถ์ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนิยมเรียกโบสถ์ว่าสิม สำหรับวัดป่าไชยวานอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี อุโบสถได้สะท้อนผ่านงานด้านสถาปัตยกรรมของวัดป่า ที่มีความวิจิตรงดงาม มีความสงบเงียบอากาศถ่ายเทเย็นสบาย มีความน่าเกรงขามอยู่ในตัว ภายในอุโบสถวัดป่าไชยวาน ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธาน ฐานด้านล่างขวามือ มีรูปหล่อเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ฐานด้านซ้ายประดิษฐานรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ทวดหลวงปู่เสากันตสีโลและพระพุทธรูปปางต่างๆ เอกลักษณ์อันโดดเด่นอีกอย่าง คือบริเวณฝาผนังด้านซ้ายและขวา ของประตูหน้าอุโบสถ มีภาพพุทธศิลป์ประติมากรรมนูนสูงเกี่ยวกับพุทธประวัติที่สวยงามเกินคำบรรยาย อุโบสถทั้งหลังของวัดป่าไชยวาน เป็นศิลาแลงที่บรรจงสร้าง ผสมผสานกลมกลืนกับไม้อย่างลงตัว อันบ่งบอกถึงฝีมือช่างได้เป็นอย่างดี ถือเป็นหนึ่งงานศิลปะสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่ายิ่ง ที่ราวบันไดด้านหน้าอุโบสถ มีพญานาคเจ็ดเศียรสองตน แผ่พังพานเลื้อยลำตัวโอบล้อมอุโบสถ มีความอ่อนช้อยงดงามแต่น่าเกรงขามยิ่งนัก ลำตัวพญานาคราช มีเกล็ดลวดลายที่ละเอียดสวยงาม มีลักษณะทองสำริด พญานาคราชเจ็ดเศียร ถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาคที่สืบสายพันธุ์มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในพญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์ อุโบสถวัดป่าไชยวานอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพุทธศาสนิกชนที่ได้ร่วมสืบสานให้งานพระพุทธศาสนาได้ดำเนินสืบไปให้นานเท่านาน เพราะวัดวัดหนึ่ง มีโอกาสสร้างอุโบสถได้เพียงหนึ่งอุโบสถเท่านั้น
D J Erwin.